ป๊าดพี่น้อง ท้องฟ้า โอ้ย สวยงาม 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 โอ้ย นี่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 เห็นอีเกิ้ง เกิ้งจ้าเกิ้ง เกิ้งเขาเข่าเขาแกงเขาแหวนทองแดง ใส่มือหลานเนี่ย โอ้ยก็เห็นเจียอีกเด้นี่ เห็นหมูเจียเนาะ โอ้ย งามงามงาม โอ้ย ท้องฟ้างามขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย ออกมาเบิ่งนะคะ ออกมาเบิ่ง อืม ออกมาเบิ่งท้องฟ้านะคะทุกคน โอ้ย ไม่เห็นเนาะ <laughs> ไปทำผมมาใหม่นะคะ ไปทำสีผมมาใหม่ สี สีขาวนะคะ สีหงอกมากเลยค่ะทุกคน โอ้ ท้องฟ้าสวยงามหลายเนาะ สวยงามหลาย คนโตนะคะทุกคน โอ้ย งามเด้ ท้องฟ้างาม วันพรุ่งนี้คงจะร้อนนะ ขอให้ร้อนเถอะ เพราะว่าจะไปดูเทนนิสนะคะ Australian Open นะคะ for tennis มีการแข่งขันกีฬานะคะ เทนนิสอยู่ที่เมลเบิร์นเนาะ วันพรุ่งนี้จะไปดูนะคะ จะ จะเอาภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ชม ไม่รู้ว่าจะถ่ายคนได้ไหมคะทุกคน เพราะว่าอยู่ที่ต่างประเทศจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะทุกคน โอ้ย งามหลาย งามหลาย ท้องฟ้า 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 โอ้ย งามเดียว สีท้องฟ้าสวยงามมากนะคะทุกคน แต่หน้าคนถ่ายนะคะทุกคน แต่หน้าคนถ่ายไม่ได้ วันนี้ขอไม่แต่งหน้านะคะ ขอเป็นหน้าสดนะคะ แต่ แต่คิ้วก็จะเขียนนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าตื่นเช้ามาก็เลยแบบ ไปทำผมนะคะวันนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้แบบ อืม ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยแบบ ตื่นก็สายสายนะคะทุกคน ตื่นเกือบ อืม ถ้าวันไหนไม่ได้ไป ถ้าวันไหนไม่ได้ไปไปตัดหญ้าเนาะ <laughs> วันไหนไม่ได้ไปตัดหญ้านะคะ ก็แบบเออจะตื่นประมาณเกือบเที่ยงนะคะทุกคน เพราะว่าความสุขบางทีหาไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าทำงานหนึ่งปีเนาะ หนึ่งปี ไปทำงานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งนะคะ เวลาเรามีโอกาสได้พักผ่อนก็บึงก็จะขอพักผ่อนให้เต็มที่เนาะ โอ้โห บรรยากาศนี่สวยงามมากเลยนะคะทุกคน เสียดายที่แบบ อากาศจะเย็นไปนิดนะคะทุกคน เย็นนิดๆเนาะ อากาศนะคะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะเก็บเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้านะคะเข้าบ้านนะคะกลัวว่าบางทีอาจจะกลางคืนอาจจะมีแบบ ฝนตกเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศสวยๆนะคะ สีผมนะคะสีผมแบบโอ้ยพยายามจะย้อมให้แบบสีมันออกงอกๆนะคะออกขาวมากนะคะ เพราะว่า ในในทุกๆคนเนาะเพราะว่าอายุเราเพราะว่าถ้าอายุแบบมัน มันอะไรอะถึงสี่สิบแล้วนะทุกคนก็ต้องมีผมหงอกเป็นธรรมดาเนาะแต่วึ่งก็เลยแบบเออเพราะว่าผมหงอกมันเป็นสีแบบ ตอนนี้ที่อยู่ต่างประเทศนะคะทุกคนคือครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งขาวก็มีนะก็เลยแบบเออ ไหนๆแล้วก็แบบเออเอาแบบเป็นวัยรุ่นไปเลยนะคะลมมาลมมานี่เย็นนะคะทุกคนลมมานี่เย็นมากนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศสวยๆกันนะคะทุกคน โอ้ยลมมาเห็นไหมลม ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง บี เค Channel เนาะ คือตอนนี้เจียก็เริ่มออกแล้วนะคะทุกคน เนาะ อีเจียก็เริ่มออกแล้วนะคะออกไปเที่ยวกลางคืนแล้วตอนนี้ก็โอ้โหสามทุ่มพอดีเนาะแต่บรรยากาศยังสวยงามมากนะคะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย